สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาแบบรายปักษ์นะคะ นั่นก็คือในช่วงครึ่งเดือนแรก วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เราก็จะมาดูเจาะลึกรายละเอียดทางด้านการงาน การเงินความรักสุขภาพนะคะ ก็ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมีนว่าดวงชะตาของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรก หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ คุณมีดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ ดาวพระพฤหัสถือเป็นดาวธาตุดิน ส่วนราศีมีนถือเป็นราศีธาตุน้ำนะคะ แล้วก็คุณมีสัญลักษณ์ของตัวคุณเองคือปลาคู่เป็นปลาสองตัวนั่นเองนะ ลักษณะนิสัยของชาวลัคนาราศีมีนจะเป็นคนที่จิตใจดีค่ะ บางครั้งคำพูดคำจาอาจจะดูห้วน อาจจะดูกระด้างไปบ้าง แต่จิตใจของชาวลัคนาราศีมีนมีความอ่อนโยนนะ เป็นคนชอบช่วยเหลือผู้คนมีจิตใจดี มีความรู้ มีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยานที่จะนำพาตัวเองไปสู่กับความสำเร็จค่ะ และในช่วงปีนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะเป็นปีทองของคุณและและโดย เอ่อ และในเดือนนี้เลยนะคะ จะเป็นปีที่โดดเด่นมากๆ จะเป็นจังหวะเริ่มต้นนะ สำหรับเดือนพฤษภาคม โอกาสดีๆ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างกระโดดเข้ามาตัวคุณแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคว้าจังหวะนี้ไว้ให้แน่น แล้วก็พัฒนาตัวเอง พยายามลุยและสู้เดินหน้าให้เต็มที่ ดาวประจำเนื้อประจำตัวเป็นเกษตราธิบดี ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะก็เป็นเกษตราธิบดี ดาวพระศุกร์มาเป็นมหาอุดทับดวงชะตาของคุณ ดาวพระเกตโคจรทับดวงชะตาของคุณ ถือเป็นจังหวะที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ เดี๋ยวเราไปพิจารณากันในแต่ละด้านกันเลยค่ะ สำหรับด้านจิตใจความรู้สึกนึกคิดของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณมีความกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่นะในระดับหนึ่งเลยนะ อาจจะไม่ได้แบบมีความกลัวมากมาย แต่มันยังมีความประหม่าอยู่บ้างในการที่จะตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง รวมถึงในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ จะเป็นจังหวะที่คุณได้ริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ ได้มีโอกาสใหม่ๆ หรืออาจจะเจอ connection ใหม่ๆก็ได้ ที่สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะ มันเป็นโอกาสดีๆสำหรับตัวคุณ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งปฏิเสธสิ่งใหม่ อย่าเพิ่งปฏิเสธการเปลี่ยนแปลง สิ่งดีๆเกิดขึ้นจากสิ่งใหม่และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะเป็นด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมีนกันบ้างนะคะ ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณค่ะ ได้โคจรมาอยู่ในเรือนของดาวพระราหู ส่วนดาวพระราหูก็โคจรมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระอังคารนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ ดาวสองดวงได้มีการแลกบ้านแลกเรือนกันแบบนี้ จะเรียกว่าเกิดปรากฏการณ์เกษตรแลกเรือนนั่นเองนะคะ ซึ่งเอ่อ เอ่อขออภัยค่ะ ซึ่งดาวทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นดาวธาตุลมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการเงินของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ จะมีการหมุนเงินค่อนข้างมาก มีทั้งเงินเข้า มีทั้งเงินออก มีการใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ แต่ก็มีรายรับเข้ามาเยอะเช่นเดียวกัน ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในขณะนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะก่อเกิดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ แต่ต้องบอกชาวมีนแบบนี้ว่าบางครั้งโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนมาแบบที่คุณไม่รู้สึกตัว คือดาวพระเสาร์สัญลักษณ์ของเขาจะเป็นความเชื่องช้า จะต้องแลกมาด้วยความเหนื่อย ต้องแลกมาจากความพยายามความอดทนค่อนข้างสูง การที่จะได้อะไรมาแล้วอยู่ดีตู้มมาเลย อันนี้ค่อนข้างยากนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณนะ แต่มันอาจจะยากหน่อยช้าหน่อยประมาณนี้ แต่ถ้าคุณทำทุกอย่างด้วยความตั้งอกตั้งใจนะคะ คุณเคลียร์ คุณจัดการงาน คุณพยายามมุ่งมั่นในเรื่องของการงาน สิ่งดีๆ ความสำเร็จก็จะมีตามมาอย่างแน่นอนค่ะ ในด้านการเงินเนี่ย สมัยมองว่าไม่น่าเป็นห่วงสำหรับชาวลัคนาราศีมีน แม้ว่าเงินจะไม่ได้มาในรูปแบบของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค เพียงอย่างเดียว เงินอาจจะมาในรูปแบบของการมีชื่อเสียง เงินอาจจะมาในรูปแบบของการมี connection เพื่อการติดต่องานในอนาคต ความที่คุณจะมั่งคั่งมากขึ้นเนี่ยมันต้องอาศัยหลายปัจจัยประกอบกัน เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ใครที่เพิ่งเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัว คุณต้องมองให้รอบด้านนะคะ ไม่ใช่มุ่งแต่จะทำงานหาเงิน คุณต้องสร้างสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วย คุณต้องสร้างมิตร สร้างไมตรีกับคนรอบข้างด้วย ก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น และอย่างที่สมัยบอกไปว่าในช่วงเดือน เอ่อ พฤษภาครึ่งเดือนแรกนี้มันจะมีการหมุนเงินค่อนข้างเยอะถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นการรับการจ่ายของชาวลัคนาราศีมีนก็จะมีความคล่องตัวค่อนข้างมาก มีเงินเข้ามีเงินออก ถ้าใครไม่รู้จักเก็บเงินน่ะก็ใช้เงินหมดเลยก็มีนะ เพราะฉะนั้นต้องรู้จักเจียดมาเก็บเจียดมาออมไว้ด้วยนะคะ ก็จะทำให้การเงินของคุณยั่งยืนและยาวนานได้นั่นเองค่ะ ดาวพระเกตนะคะมากระตุ้นดาวพระพฤหัสบดีที่ได้โคจรทับดวงชะตาของคุณ ดาวพระศุกร์ก็มาทับเนื้อทับตัว ศุกร์กับพระพฤหัสโคจรมาเจอกันเขาเรียกว่าคู่ทรัพย์คู่ปัญญา คุณจะมีการค้าขายที่คล่องตัวมากยิ่งขึ้น ใช้ความรู้ความสามารถในการหาเงินนะคะ แล้วก็คุณจะมีหัวคิดมีไอเดียในการริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ ดาวพระเกตมากระตุ้นอีก มาทับดวงชะตาอีก มีโอกาสฝันดีฝันแม่น มีเซนส์มีลางสังหรณ์ มีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำบุญขึ้น มูขึ้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะทำคุณคนขึ้น ได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเหตุการณ์แปลกๆ จากความฝันลักษณะนี้เป็นไปได้เช่นเดียว เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะ พิจารณากันที่เรื่องของการงานนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ ดาวพระพฤหัสนอกจากจะเป็นดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณแล้ว ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานด้วย และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เรื่องการงานจะมีความมั่นคงเป็นอย่างมาก คนตกงานคนว่างงานมาหางานช่วงนี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีค่ะ ใครที่มีงานทำอยู่แล้วก็จะก้าวหน้าจะพัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะ ได้ต่อยอดสายงานของตัวเองดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและดาวเจ้าเรือนมรณะ โคจรมาร่วมกันกับดาวพระพฤหัสก็จะส่งให้ชาวลัคนา เอ่อ ก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นได้เจอกับเพื่อนฝูง ได้เจอกับสังคม ได้เจอกับการสื่อสาร ได้เจอกับ connection นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใด ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไร จะมีคนรอบข้างให้การ support คุณอยู่เสมอ ดาวพระศุกร์และดาวพระพฤหัสนะคะ สองดาวนี้นอกจากจะเป็นคู่ทรัพย์คู่ปัญญาแล้ว ยังเปรียบเสมือนดาวของการค้าขาย ดาวของการใช้เสน่ห์ มีคนอยากร่วมงานกับคุณนะคะ ธุรกิจธุรกรรมต่างๆที่คุณทำนะคะ จะมีชื่อเสียง จะมีความราบรื่น จะมีคนมา support อยาก เอ่อ จะมีคนมาเกื้อหนุน คือจะมีมุมที่ดีค่ะ งานเก่าจะส่งเสริมดีนะคะ มีผลประโยชน์จากของเก่าของโบราณด้วยนะ ของมูล ของเก่าบางอย่างมันอาจจะมีมูลค่าเพิ่มมาเป็นที่นิยมในช่วงนี้ แล้วคุณมีของสิ่งนั้นพอดีแบบเนี้ยเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรร่วมกันกับดาวพระราหู อาจจะมีความขัดแย้งกับคนรักอยู่บ้าง ต้องใจเย็นๆประคับประคอง ส่วนใครที่ยังโสดอยู่นะคะ ก็มีความรักได้ค่ะ แต่อุปสรรคปัญหาอาจจะมีตามมา อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจจุกจิกใจประมาณนี้นะคะ ก็ต้องค่อยๆแก้ค่อยๆเคลียร์ไปทีละปัญหานะ ใจเย็นๆสำหรับคนโสดนะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมีนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ